สวัสดีครับ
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 ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแก๊งสี่โมงเย็นนะครับ มาเจอกันแบบนี้แหละครับ ทุกเย็นเอ่อทุกเย็นของทุกวันก่อนปิดตลาดกับเราสามคนนะครับ พี่โจ พี่ออสและผมเอกนะครับ
ครับ
สิบหกนาฬิกาหกนาทีไปดูนิดนึงตลาดหุ้นไทยเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะวันนี้ เออ ก็บวกเพิ่มขึ้นมานะครับเล็กน้อยนะฮะประมาณ
บวก ครับ
เจ็ดจุดแปดเจ็ด จุดมูลค่าการซื้อขายไม่เยอะนะ หลักๆเนี่ยยังเป็นพี่เดลนะครับ เป็นเดลต้าที่ที่นำตลาดอยู่
อืม ครับ
ณเวลานี้นะครับ แล้วก็มีแบงค์แบงค์พี่โจ
อืม
มาอีกแล้ว กลัวน่า
โอ้เมื่อเช้ายังลงอยู่เลยนะ
น่ากลัวเหลือเกิน
อืมคือคือตอนนี้คะแนนเขาเรียกว่าไงนะเปอร์เซ็นต์ของของการคาดการณ์ว่าพรุ่งนี้คณะกรรมการนโยบายการเงินเนี่ยหรือกนงจะไม่ปรับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อย
อ
อืม
ๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่เสียงส่วนใหญ่เนี่ยยังคือเขาเรียกว่าไงอ่ะการให้เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันมันลดลงอะ
ืม ครับ
อืม
นะครับมันมันมันลดลงจากเดิมเนี่ยเฮ้ยมั่นใจว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยตอนนี้ลงมาเหลือประมาณสักเจ็ดสิบอะไรประมาณเนี้ย
อ่า อ่า ครับ
อืมครับ
เออ
อ่ะเดี๋ยวไปถามพี่ๆนักวิเคราะห์ดูนะฮะว่ายังคาดการณ์กันอยู่ไหมวันพรุ่งนี้ไปพูดคุยกับคุณกันหทัยสถานักกลยุทธ์ฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ลูกค้ารายย่อยบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส International ประเทศไทยจำกัดตอนนี้พร้อมแล้วนะฮะคุณกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณเอกคุณน้องคุณโจ้และนักลงทุนท่านผู้ฟังครับ
ครับนี่หลายคนสงสัยแบงค์มาวันวันสองวันแล้วเอ๊สรุปสุดท้ายพรุ่งนี้เนี่ยจะพลิกล็อกหรือเปล่ากนงฮะ
ครับ ฮ่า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 
คือมีมีมีโอกาสที่ตลาดตลาดบางส่วนแล้วกันครับใช้คำนี้ว่าอาจจะไม่ลด
อ่า อืม
อาจจะไม่ลดดอกเบี้ยแล้วเลยมีแรงเก็งกำไรของกลุ่มแบงก์ขึ้นมานะครับแต่ผมคิดว่า
อืม ครับ
น่าจะลดนะเพราะว่าดูจากสถานการณ์ยอดขายคอนโด พอเกิดแผ่นดินไหวนะครับมาตรการกระตุ้นที่ไม่ได้ผลผมว่า
อืมอืม
โอกาสลดมันสูงกว่าเพียงแต่ว่าเขาเขาก็เก็งกำไรกลุ่มการเงินหรือกลุ่ม non-bank ขึ้นมาแล้วไงเพราะนั้นเนี่ยมันเลยอาจจะเกิดการ
ครับ
switching ว่าแบบขาย non-bank แล้วซื้อแบงก์อ่า buy the news ก็คือคือเหมือนเล่นมันมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับผมเชื่อว่ายังไงพรุ่งนี้โอกาสสูงที่จะลดอยู่ดีแต่ว่าแบงก์อาจจะไม่ลงหรือลงน้อยกว่าแค่นั้นเองนะครับ
อืม ครับ
อืม
คืออาจจะลดแต่ท่าทีของของแบงก์ชาติอาจจะอาจจะไม่เป็นใจกับกับแบงก์มากกว่าอย่างนี้ไหมฮะ
อ่าใช่ครับคืออย่างนี้ฮะผมว่าเขาอาจจะลดแล้วก็ จะไม่ได้สื่อสารตรงๆว่าต้องลดอีกในเร็วๆนี้แต่จะรอดูสถานการณ์อะไรต่อไป
อ่า ครับ
อ่าและด้วยการที่กลุ่มการเงินก็ก็ขึ้นมาจากอย่าง เอ็ม พี ซี อย่างเงี้ยฮะก็ขึ้นมาจากเรื่องเก็งลดดอกเบี้ยมาหลายมาเป็นเดือนละ
อืม ครับ
เพราะนั้นมันเลยมีการสวิตช์กลับมากลุ่มแบงค์นะครับแล้วผมเชื่อว่าธนาคารกลางอย่างอย่างแบงค์ชาติเราเนี่ยน่าจะสื่อสารไปในโทนเดียวกับเฟดก็คือไม่รีบลดเพราะนั้นเนี่ยมีเลยมีแรงเก็งกำไรกลุ่มแบงค์เข้ามาก่อนรวมถึงมันจะมีแบงค์บางตัวนะครับที่มีข่าวเฉพาะตัวเช่นอ่าอย่างกราฟ
อืม
ถือ K-Bank เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะไรแบบนี้นะที่สนับสนุนราคาหุ้น
ครับ ครับ อ๋ออ่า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 
อืม อืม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 
เอ่อถ้าดูอย่างนี้แล้วเอ่อพรุ่งนี้ตลาดมองว่าจะเป็นยังไงฮะ
พรุ่งนี้ผมคิดว่าผันผวนช่วงบ่ายครับแต่ว่าจะขึ้นแรงๆไหมโอกาสขึ้นแรงๆมีเยอะกว่ามีมีเยอะมีเยอะกว่าลงเพราะว่าเราจะมีทั้ง
ครับ
flow ที อี เอส จี เอ็กซ์ ที่จะเข้ามาด้วยนะครับในวันศุกร์อ่าพอจะมีการขายปุ๊บเนี่ยก็จะมี
ครับ
flow ใหม่เข้ามาแล้วเดี๋ยวจะมีกอง อาร์ ที เอฟ ที่เปลี่ยนเข้ามาอีกในอาทิตย์ถัดไปเพราะฉะนั้นผมคิดว่าโอกาสที่จะขึ้น มีมากกว่าลงนะครับแต่ขึ้นแรงไหมเนี่ยต้องต้องดูโทนครับว่าแบงก์ชาติเขาจะสื่อสารแบบไหน
อืม
อ่าเพราะนั้นเนี่ยพรุ่งนี้อยู่ที่ว่าขึ้นเยอะหรือขึ้นน้อยหรืออาจจะไม่ขึ้นเลยแต่ผมคิดว่าโอกาสที่จะลงเนี่ย น้อยนะถ้าแบงก์ชาติถ้าแบงก์ชาติคงดอกเบี้ยนี่สิอ่าอ่าอาจจะเกิดเซอร์ไพรส์อาจจะมีแรงขายออกมาในในตลาดไทยเพราะว่าทุกฝ่ายครับขนาด ไอ เอ็ม เอฟ หรือ World Bank ยังบอกเลยว่า ไทยต้องลดดอกเบี้ยนะเพราะว่าหลายๆอย่างมาบ่งชี้อย่างนั้นนะครับ
อืม อืม
อืม
อืมอ่ะ
อืม
อย่างนี้ครับคุณกันพรุ่งนี้หากหากระหว่างคงดอกเบี้ยกับปรับลดดอกเบี้ยนะครับดัชนี ถ้าถ้าคงดัชนีจะเป็นอย่างไร ถ้าลดดัชนีจะไปอยู่ตรงไหน
ผมว่าถ้าถ้าคงดอกเบี้ยเนี่ยผมว่าหุ้นน่าจะลงประมาณสิบจุดเป็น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 เบสเคสแล้วกันครับแต่
โอ้
โอ้
ว่าถ้าถ้าลดเนี่ย โดยปกติลด ยี่สิบห้า basis point มันหุ้นมันจะบวกประมาณ สิบแปด จุด
ครับ
แต่ว่าเนื่องจากรอบนี้มันค่อนข้างเอกฉันท์เลยครับว่ารอบนี้ตลาด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คิดว่าลด เพราะฉะนั้นหุ้นอาจจะขึ้นไม่เยอะ
อืม
อาจจะขึ้นอาจจะขึ้นประมาณสัก สิบจุดห้า ถึง สิบ จุดประมาณนี้ในความเห็นของผมนะ แต่ถ้าสื่อสารออกมาดี สื่อสารออกมาบอกว่ามีความมั่นใจการลดไม่รีบ แต่แต่ถ้าต้องทำอีกก็ทำทำได้ ถาเป็นอะไรแบบนี้ฮะอาจจะขึ้นมากกว่านั้นนะครับ
อื้ ม
อืม
แล้วไปรอ flow ที เอส จี ว่าจะจะเข้ามาเยอะขนาดไหน และเนี่ยค่อยๆขึ้น ค่อยเป็นค่อยไปแบบนี้ดีกว่า เรามองแนวต้านแรกครับ หนึ่งหนึ่งแปดห้า แล้วก็หนึ่งพันสองร้อย
ครับ ครับครับคือคือคือหมายความว่าหากกนงมีการส่งสัญญาณว่าครั้งต่อไปก็มีโอกาสที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยได้อีกอันเนี้ยอันนี้จะเป็นสัญญาณบวกให้กับตลาดหุ้น
อืมครับ
แต่ไม่รีบนะ ถ้าถ้ารีบไป
อืม
ถ้าเขาส่งสัญญาณผิดว่าเขาจะรีบลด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 เศรษฐกิจไทยไม่ไหวแล้วแบบเนี้ยผมว่านี้ก็จะไม่ดี เขาต้องค่อยๆค่อยๆ
อืม
คือมันจะเป็นอะไรที่ละเอียดละอ่อนมากครับพรุ่งนี้สำหรับกนง.แต่ผมเชื่อว่าเขาจะพูดให้แบบ
ครับ
ลดดอกเบี้ยครั้งนี้ อ่า คนก็จะนักข่าวพี่มีนักข่าวก็จะถามอยู่แล้วว่าครั้งสุดท้ายหรือเปล่าครั้งหน้ามาเมื่อไหร่เขาจะตอบกลางๆ
ครับ
เพราะนั้นหุ้นมันก็น่าจะขึ้นอยู่ประมาณ ห้าถึงสิบ จุดในที่ที่เราบอกเป็น base case นี่แหละครับ
อื
อ่
มแล้วแล้ว
ครับ
า
มีคำแนะนำหุ้นแบงก์อย่างไรดีครับ
คือผมว่าอย่างนี้ฮะเอาเอาเอาเป็นกลุ่มการเงินก่อนผมว่ากลุ่มการเงินวันนี้มันเราไม่ซื้อแล้วเรา เราเพราะว่าพรุ่งนี้ลดดอกเบี้ยคือลดถ้าลดจริงหุ้นก็คงไม่ขึ้นหรอกเพราะทุกคนรู้อยู่แล้วหรือถ้าสมมุติเป็นคงเนี่ยอ้าวยิ่งลงเลยถูกไหมฮะ
ครับ
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยอย่างเงี้ยมีความเสี่ยงเยอะมากเพราะนั้นเนี่ย
อืม
เราซื้อไปกลุ่มอื่นดีกว่าคำถามคือเป็นกลุ่มแบงค์ไหมผมว่ากลุ่มแบงค์ก็ต้องเลือกครับเพราะว่างบไตรมาสหนึ่งก็ดูแล้วดีกว่าคาดแต่ว่ารายละเอียดไส้ในดูแล้วมันมีเรื่องของ
อ่า
เอ็น พี แอล เรื่องของ formation ที่ที่มีการรัดกุมมากขึ้นเนาะเพราะนั้นกลุ่มแบงก์ก็ต้องเลือกครับแต่ให้เลือกการเงินเราไม่เอาเราแบงก์เอาตัวเดียวเรา K-Bank ครับเรา K เพราะว่ามีปัจจัยเฉพาะตัวมันหนุน จับชอบกลุ่มที่เป็น ที เอส จี เอ็กซ์ ที่จะมี flow เข้ามาหลังจากนี้มากกว่า
อืมครับ
อืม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 ครับ
ครับงั้นแทงไป หุ้นอ่าตัวไหนแล้วกันนะครับผมถ้าดูแล้วถ้าให้เก็งกำไร
ผมคิดว่าซื้อดักเลยครับวันนี้เป็นวันที่ค่อนข้างเพราะว่าจะมีอีเวนต์เยอะแล้วเป็นอีเวนต์ก่อนก่อนที่อีเวนต์หลายอันจะเกิดทั้งกนง.มีตัวเลขจ้างงานสหรัฐอีกเดี๋ยวมี
ครับ
ที เอส จี เอ็กซ์ อีกเพราะนั้นวันนี้ต้องโหลดหุ้นใหญ่ครับ
อืมครับ
โหลดโหลดหุ้นใหญ่ในความเห็นของเรานั้นเราชอบแบงก์เราชอบ K-Bank อ่าเพราะว่าแน่นอนฮะ
อืม
แบงก์เสียประโยชน์ด้วยดอกเบี้ยแต่ถ้า flow เข้ามายังไงก็ต้องซื้อแบงก์ไว้ก่อนเราเลือก K-Bank ตัวแรก
ครับ ครับ
ค้าปลีกเราเลือก ซี พี โอ ครับตัวใหญ่สุดเราว่าตัวนี้น่าจะไตรมาสหนึ่งงบค้าปลีกน่าจะไม่สวยแต่ว่าน่าจะสวยสุดและในกลุ่ม นะครับ
อ่า
พลังงานเราเลือกปตท.สผ.ครับเราคิดว่าตรงนี้ราคา น่าสนใจทั้งในแง่ที่ว่าบริษัทจะซื้อหุ้นคืนหรือจ่ายปันผลเนี่ยได้ทั้งนั้นเลยแต่เราคิดว่าอาจจะเป็นการจ่ายปันผล
ครับ
ที่มากขึ้นนะครับเราเลือกปตทสผแล้วเราเชื่อว่าน่าจะอยู่ในเป้าหมายของ ที อี เอส จี เอ็กซ์ นะครับปูนใหญ่เราว่าก็น่าจะอยู่ในอยู่ในเรดาร์ของ ที อี เอส จี เอ็กซ์ เหมือนกัน
ครับ
นะครับก็เนี่ยประมาณสี่ตัวและอีกตัวหนึ่งอาจจะเป็นโรงพยาบาลอย่าง บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยอยู่กับ Big Cap อย่างนี้ไว้นะครับผมเชื่อว่า
อืม
โปรมาแน่มาเยอะมาน้อยแค่นั้นเองจะเท่าไหร่แค่นั้นเองนะครับ
ครับ
อืมครับ
อืมครับ
แต่กลุ่มที่ต้องระวังคือแบงก์ถูกไหมฮะพรุ่งนี้
ระวังในแง่ของความผันผวนแล้วผมว่าการเงินการเงินที่เป็นพวก เอ็ม ที ซี สวัสดิ์ติดล้อหรือ non bank อย่าง
อ๋อ
แบม เจ เอ็ม ที เนี่ยเพราะว่าลดดอกเบี้ยผมว่าหุ้นเขาไม่ได้ขึ้นนะเขาเขาเขามีการเล่นเรื่องนี้มาก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็ถ้าคงดอกเบี้ยเนี่ยกลุ่มนี้เสียประโยชน์ทันทีเพราะว่าเป็นเซอร์ไพรส์
ครับ ครับ
หุ้นจะลงทันทีผมว่าการเงินน่าน่าห่วงกว่าแบงค์แบงค์จะผันผวนนะแบงค์การเงินผันผวนแต่การเงินผมในความเป็นผม
ครับ
เสียประโยชน์ดูแล้วเสียประโยชน์มากกว่าในแง่ของกลยุทธ์
อ
อืม
ื มโอเคเอ่อนอกจากนอกจากกลุ่มที่ว่ามาแล้วยังมีกลุ่มไหนที่น่าสนใจแล้วก็น่าเก็บสะสมในช่วงนี้ได้ไหมฮะ
ส่วนใหญ่ตอนนี้เราชอบ Big Big Cap อย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่นะครับจะไม่ชอบก็คือมีตัวหนึ่งอย่าง
ครับ
ฮาน่าที่เราเคยชอบมาตลอดเนี่ยเรารู้สึกว่าราคาหุ้นมันขึ้นมาแล้วแล้วผมเห็นอาการที่เดลต้าเนี่ยงบออกมาดีแล้วประชุมนักวิเคราะห์ก็โทนก็กลางๆดีด้วยซ้ำ
อืม
แต่หุ้นหุ้นฮาน่าเนี่ยเริ่มตันๆที่ยี่สิบบาท
ครับ
อ่าแล้ววันนี้มีข่าวทรัมป์ว่าจะลดภาษีอะไรต่างๆด้วยเนี่ยแต่หุ้นก็ไม่ได้ขึ้นต่อ ผมมองว่าอันนี้อาจจะเป็นจังหวะในการขายส่งออกอิเล็กทรอนิกส์ละอาจจะเป็นการขายบอกฮาน่าเราพอละ
อ่า อ๋อ
นะครับเพราะนั้นเราเรา อาจจะต้องระวังกลุ่มนี้ไว้เพิ่มเติมฮาน่าเราเคยชอบนะครับแต่ตอนนี้เราเริ่มเริ่มชอบน้อยลงแล้วเนื่องจาก valuation มันเริ่มตึง
ครับ ครับดังนั้นหมายความว่ากลุ่มกลุ่มเทคข่าวดีหมดแล้วถูกไหม
ผมรู้สึกว่าถ้าจะให้ขึ้นต่อ จีนกับสหรัฐต้องคุยกันดีกว่านี้ซึ่ง
อืม
ผมเชื่อว่ารอบนี้จีนดูดูขึงขังกว่ารอบ สองพันสิบแปด
ใช่
ดูขึงขังกว่า สองพันสิบแปด แล้วดูไม่ยอมเพราะว่าตอนนี้เขาเห็นแล้วว่าทรัพยากรในแง่ของการผลิตอยู่ในมือเขาถูกไหมฮะเทคโนโลยีเขาก็มี
ใช่ อ่า
DeepSeek มีเต็มไปหมดเลยเพราะนั้นเนี่ยรอบนี้คุยไม่ง่ายครับ
ครับ ครับ เออดูแล้วจีนเริ่มเป็นมีแต้มต่อนะ หลังจากที่ตอนแรกโดนขู่โดนขู่มาตลอดนะฮะ
ครับ
อ่ะคุณกันมองว่าเอ่อเดือนหน้า SET เราจะกลับไปยืนพันสองได้ไหมฮะ
มีลุ้นนะถ้าถ้า flow ที เอส จี เอ็กซ์ เข้ามา
อืม
เอ่อเขาก็คาดกันถ้ารวม แอล ที เอฟ ที่โยกมาด้วยน่าจะแตะแสนแสนล้านผมว่าก็
ครับ
ถึงถึงก็เป็นเป้าหมายที่ท้าทายในความเห็นของผมนะครับแสนล้านเนี่ยเพราะว่าเพราะว่าต้องอย่าลืมว่าตอนนี้ทองคำก็ดีเหลือเกินอ่าหุ้นโลกก็เริ่มหุ้นอเมริกาเริ่มดีดแล้วหลังจากมีข่าวว่าทรัมป์เริ่มยอม
อืม ครับ
ทางเลือกการลงทุนมันเยอะเพราะนั้นเนี่ยจะเข้ามาแสนล้านได้ไหมก็ต้องรอลุ้นครับแต่ถ้าเข้ามาได้ผมเชื่อว่าพันสองไม่ยากเลยเพราะเราลงมาไม่รู้
ครับ
ไม่รู้เท่าไหร่กลับไปพันสองเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากครับ
อืมดังนั้นช่วงนี้เอ่อถ้าวางกลยุทธ์ในการลงทุนคือทยอยสะสมหุ้นใหญ่ถูกใช่ไหมฮะ
อื ม
Big Cap ครับต้องโหลด Big Cap เลยห้าตัวที่บอกไปอาจจะแถมอีกตัวหนึ่งที่วันคือวันวันนี้ขึ้นมาเยอะแล้วก็คือกัฟผมเลยอาจจะรู้สึกว่าไม่ควรจะไล่แล้วอาจจะเป็นห้าตัวที่ผมไปพูดไปก่อนหน้านี้ว่าเฮ้ยโรงพยาบาลตัวหนึ่ง
ครับ อ่า ครับ
อ่าพลังงานตัวหนึ่ง
ครับ
อ่าปิโตรตัวหนึ่งแบงก์ตัวหนึ่งค้าปลีกตัวหนึ่งผมว่าห้าตัวนี้ยังไงเราซื้อไปเนี่ยเหมือนเป็น เหมือนเป็นเบอร์หนึ่งของอุตสาหกรรมแล้วกันของแต่ละกลุ่มเพราะนั้นยังไง
อ่า อ่า
จี เอส จี เงินใหม่เข้ามาซื้อแน่นอนครับ
โอเค
อืมครับ
อ้าวน่าจะได้ข้อมูลกันครบถ้วนนะฮะเอาวันนี้ขอบคุณคุณกันมากนะครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอ่าคุณกันนะครับจากเอ่อบล
ครับสวัสดีครับ
ซี จี เอส International ประเทศไทยจำกัดนะฮะก็ เอ่อมองแล้วพรุ่งนี้มีลุ้นนะพี่โจพี่ออส
ลุ้นลุ้นลุ้นมีลุ้นอืมอืมอืม
อะไรก็เกิดขึ้นได้
ใช่ใช่ใช่
ภายใต้ธนาคารแห่งประเทศไทยนะฮะแม้ว่าใครจะเตือนก็แล้ว
อืม
ไอ เอ็ม เอฟ จะเตือนก็แล้ว World Bank จะเตือนก็แล้ว
อ่าอ่า
ไม่รู้นะ
อ่า
เดายากนะ
ก็ลอง
เพราะว่ามันเพราะว่าไอ้คำว่าเดายากคือ
ลุ้นพรุ่งนี้ลุ้น
หุ้นแบงก์มันดังขึ้นมาสองวันแล้วไง
เออ
ใช่แล้วแบงก์ใหญ่ด้วยนะที่
ใช่
ดันตลาดอย่างเงี้ย
เอ
ใช่
นะมันก็ทำให้
พี่โจว่าไงฮะ
อ
คิด
ก็ไม่รู้เหมือนกันเขาอาจจะบอก ไอ เอ็ม เอฟ ไม่ใช่พ่อก็ได้
โอ้ยตายละ <laughs> ถ้าถึงขนาดนี้แล้วยัง
โอ้ย
ผมว่ามันมีปัญหานะ ไม่รู้นะหรือว่าเราไม่ได้เรียนเศรษฐศาสตร์เหมือนเขามา
เออเออ เออ
เราแค่มองภาพว่าเฮ้ยเศรษฐกิจมันแย่ ทุกอย่างมันมันไปไม่ได้มันมีปัญหา
อื ม
เขาอาจจะมองว่าไม่เป็นปัญหาหรือเปล่า
คือคือคือมันพูดยากอ่ะบางทีบางทีแบงค์เนี่ยมันมันก็จะแบบว่า ของเรามันก็แตกต่างจากจากแบงก์กลางชาวบ้านเขาอยู่พอสมควรนะ
ครับ
นะครับผมอืมอย่างอย่างที่ที่ผมเคยบอกไปเนี่ยคือ คือมันเคยมีแบบนักเศรษฐศาสตร์ทางด้านการเงินเนี่ย
อืมอืม
นะแล้วเคย เคยทำงานอยู่แบงก์ชาติด้วย
อ่า
นะเออที่แบบ ก็เคยมาบอกให้ฟังว่าเนี่ยอืมเขาทำงานที่แบงก์ชาติไม่ได้หรอกเพราะว่าสไตล์เขาเนี่ย
ทำไม
มันมันไม่เหมาะกับเศรษฐศาสตร์ของแบงก์ชาติ เอ
อ๋อ
อผมก็ถามว่าผมถามว่าเศรษฐศาสตร์แบงก์ชาติเป็นยังไง
เศรษฐศาสตร์ เออเศรษฐศาสตร์มันมีหลายแบบเหรอพี่โจ
เออเขาบอกเขาบอกว่ามันมันเหมือนกับว่าเขาเป็นเศรษฐศาสตร์แบบ A B C D ก็คือจาก A ไม่ได้ก็ไป B
อ๋อ
จาก B ไม่ได้ก็ไป C
ครับ
จาก C ไม่ได้ก็ไป D ก็คือไปตามลำดับของเขาตามตามหลักเศรษฐศาสตร์เรื่อยๆขณะที่
อื ม
เอ่อ เศรษฐกิจในโลกยุคใหม่เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไป
มันอาจจะไป A แล้วมา D
ใช่
หรือไป G
จะข้ามไป
ใช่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 
หรือไป Z แล้วให้กลับมา B ก็ได้
ใช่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 
ถูกไหม ไม่ได้มีแบบแผน
ไม่ได้มีแบบแผน
ว่าขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามยังไง
ใช่ใช่เศรษฐศาสตร์ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกถ้าเกิดทำแล้วมันได้ผลนะก็คือต้องทำ
โอ้ ตายละ อืม
เออ
อืมอืมอืม
แต่ถึงที่สุดแล้วเนี่ย แบงก์ชาติเองเนี่ยก็อาจจะมองว่าเขาจะเก็บกระสุนเอาไว้ก็ได้
เก็บไว้เก็บเก็บไว้ตอนไหน
นึกออกใช่ไหม
เกี่ยวอะไร
เอ้าเกิดมันมีอะไรรุนแรงขึ้นมาอีกไม่มีกระสุนไปยิงกับเขาจบ
นี่ยังไม่รุนแรง
เข้าไป
นี่
อีกเหรอครับ
รอ
เผื่อเผื่อมันมีแรงกว่านี้เออเผื่อมันแรงกว่านี้
โอ้โห จะตายกันหมดแล้วพระคุณ
แล้วเขาก็มองว่าบางทีอาจจะดอกเบี้ยต่ำเนี่ย มากไปมันก็อาจจะไม่ดีใช่ไหม
ครับ
เออเราเขาอาจจะมีมุมมองของเขาอยู่อ่ะอืม
อืมอ่ะแล้วแล้วแต่นะฮะ
อืมอืม
อ้าวนี่หลายคนทักทายมานะครับเอ่อพี่สุประชัยพี่ออยพี่ทิพาพรทักทายมาทาง Facebook พี่สมชมบอกว่าเอ่อกราฟเนี่ยจะทะลุทะลุสี่สิบแปดบาทไหมครับเมื่อกี้
คือ คืออย่างนี้นะเกาเนี่ยราคาหุ้นอ่ะควรจะต้องขึ้นไปเล่นเหนือห้าสิบบาท นะครับคือคือลงมาต่ำกว่าห้าสิบบาทนี่มันดูแบบ ดูดูดูไม่เหมาะสมกับเกาเลยอะนะครับผมดูโอกาสทางธุรกิจดูดูตัวเลขสำคัญทางการเงินต่างๆดู
ครับ
พี อี ดู พี บี วี ดูอะไรต่างๆพวกนี้
อืม
นะครับแล้วก็แต่แต่ผมเข้าใจว่าทุกคนคงจะรอเกี่ยวกับเรื่องของจะดูว่านโยบายการจ่ายเงินปันผลของเกาเนี่ย เป็นอย่างไร
งบเป็นไง
จะเหมือนกับตอน InTouch หรือเปล่า
อ่าครับครับ
นึกออกใช่ไหมเพราะเขาก่อนหน้านี้เองเนี่ยคนถือหุ้น InTouch เนี่ยเพราะว่าเขาปันผลดีไง
ครับ
ครับ
ใช่ไหมครับ แต่ทีเนี้ยพอมารวมกับ Gulf แล้วเนี่ย
อืม
การจ่ายเงินปันผลเนี่ย เมื่อคิดเป็น dividend yield ออกมาเนี่ยมันยังเหมือนกับตอนที่เขาถือ InTouch หรือเปล่า
อ่
อืมอืม
อ่านึกออกใช่ไหม
า
ครับครับ
คือนักลงทุนสถาบันเองเนี่ยก็ยังคงรอดูตรงนี้
อืม
ผมว่านักลงทุนทั่วไปเองก็ยังคงรอดู นะครับอืมแต่
อื
อืม
แต่แน่นอนแหละครับคือราคาหุ้นเกาเนี่ยมันก็คงจะแบบว่า
ม
คือพอหลังจากรวมกับอินทัชเสร็จแล้วเนี่ย นะครับแล้วแบบหูจะเทกันกระจายพุ่งขึ้นไปปะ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 มันไม่ใช่หรอก
อ๋อเออ
เออมันไม่ใช่หรอกอะไรก็ตามที่คนส่วนใหญ่หรือนักลงทุนส่วนใหญ่คิดว่ามันจะเป็นแบบนั้นนะ
ครับ
มันจะไม่เป็น
อ
สังเกตไหมื
ม
สังเกตปะ
อ่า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 
คือมันจะไม่เป็น นะครับ ปรากฏว่ามันลงมาก่อน
อืมอืม
อ่า
ถูกตบลงไปเหลือเท่าไหร่จะต่ำกว่าสี่สิบอีกอะ
ตอนนั้นต่ำกว่า
ไม่รู้ใครเข้าไปเก็บบ้างนั้นอะ
ผมว่าก็เยอะนะ
อืม
เอ
ผมว่าเก็บ
อ
นี่
เยอะ
ใช่
คนที่เก็บวันนั้นเนี่ยวันนี้กำไรเกินสิบ
เยอะ
ใช
บาทแล้วนะ
่
ต่อหุ้นนะ
ใช่แล้วก็ค่อยๆพาราคาขึ้นมา
ครับ
อ่าคนรวยเนี่ยส่วนใหญ่จะชอบแบบเนี้ยทน
เออ
ต้องต้อง ต้องทนรวย
อืม
ต้องทนรวย
ถึงว่า ทำไมผมถึงไม่รวยสักทีหนึ่ง
ต้องทนรวย
ผมไม่ทน
ต้องทนรวยนี่นี่ผมเอาภาษาของ คุณคุณวิชัยเสียยักษ์เนี่ยมาพูดนะครับคือคนเราจะรวยได้มันต้องทน
โอ
ต้องทนต้องถืออ้ย่างนั้นเหรอพี่
ทนทนรวยใช่
โอ้โห
นี่ผมไม่เคยทนเลยนะตัวไหนตัวไหนถึงจุด
ทน เออ
stop loss หรือขาดทุนเยอะๆโอตัดแล้ว
คือคือถ้ามั่นใจว่าตัวเนี้ยมัน
อืม ต้องไปอย่างเงี้ยไปไป
เป๊ะมันใช่
อ
ก็ถือไว้
ถือ
ืม
ถือไว้เลยใช่ไหมถือเลย
เออ นั่นแหละ อืม
เอ้ย นะฮะอ่ะ
เอางี้ถ้าอย่างนั้นถามว่าผ่านได้ไหมตรงนี้คือแนวต้านของเขา ต้านแรกใช่ไหมออสนะสี่เจ็ด
สิบเจ็ด
อืมอืม
สอง
อ่า
อืม
ห้าเนี่ย
สองห้าห้าสิบอ่าตรงนั้นนะฮะ
นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก็คงผ่านแหละนะครับแล้วเดี๋ยวไปเถิดเทิงบน เหนือห้าสิบบาทแน่นอน
แต่ทรงกราฟสวยนะพี่โจเพราะว่าค่อยๆขึ้นมาแบบตัว
กราฟสวย
W
ครับ
อืม
W อะครับผม
ใช่
ก็ผมว่าได้มีได้
ก็เป็นหนึ่ง
แล้ว
หนึ่งในหุ้นที่เมื่อกี้พี่พี่กันเขาแนะนำนะ
เออเออใช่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 
ว่า Big Cap เบอร์ต้นๆเนี่ย
ใช่
เบอร์ต้นๆอ่า
ใช่
เออ
เออเออเออ
ก็มี ถ้าเป็นโรงไฟฟ้าก็มีเกานะครับผม
คือคืออย่าลืมนะเกาเนี่ยตอนนี้ Market Cap เนี่ยสี่สิบเจ็ดบาทก็น่าจะหกแสนเจ็ดแสนล้านได้ละมั้ง
อืม
ครับ
นะครับต่อไปเกาเองเนี่ยน่าจะเป็น หุ้นหลักในการขับเคลื่อนดัชนีแทนเดลต้า
อ๋
อืมอืม
เออนะครับอืม
อ อืม
หรืออาจจะสองตัวพร้อมกันเลยก็ได้ใครจะไปรู้อืม
ครับ เอานะฮะลองพิจารณาดูนะครับเอ่อพี่สมบัติและยูขิงมาอีกแล้วนะฮะชอบขิงพวกเราเหลือเกิน
อืม เออ
บอกว่ารับเอส ซี บี หนึ่งร้อยสิบหกบาทเช้าขายหนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาท
ก็เล่นรอบนะบอกกับแบงค์
หวาน <coughs> หวานเจี๊ยบ
แบงค์ว่า แบงค์เหมาะสำหรับการเล่นรอบนะครับ
เดี๋ยวไอ้หวานเจี๊ยบที่ว่าเนี่ยคือพี่ซื้อเท่าไหร่ซื้อห้าแสนหุ้น ก็ได้ห้าก็ได้ห้าแสนแล้วใช่ไหม
ก็
ได้ขึ้นบาทหนึ่งเนี่ย
เกาหุ้นละบาท
คือ
ห้าแสน
คือคือคือถ้าเขาซื้อเออแสนหุ้น
ก็ได้แสนหนึ่งแล้วเนี่ย
แสนหุ้นน่ะจ่ายเท่าไหร่อ่ะร้อยสิบหกบาทอ่ะสิบกว่าล้านได้ไหม
อ่า
ใช่
อ่าถ้าแสนหุ้นถ้าบาทหนึ่งก็
นี่รายใหญ่
ล้าน
ผมเชื่อว่า
ก็แสนบาท
กว่า
พี่สมบัติและยูรายใหญ่
ก็
อะไร
เออ
เฮ้ยมันมันต้อง big lot ห้าแสนหุ้นต้อง big lot เราไม่มีไม่มีรายการ
อ๋อละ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 
big lot
เอาสักหมื่นหุ้นนะสักหมื่นหุ้น
เออ เอาหมื่นหุ้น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 
หมื่นหุ้นนี้ก็กำไรวันละหมื่นนี่ก็บายใจแล้วนะ
เออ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 
อ่า
เออนะครับ อ่ะหยอกหยอกนะฮะเออพี่อภิสิทธิ์ทักทายมาบอกว่าขอให้พรุ่งนี้เด้งร้อยจุดครับเออ อ่ะพี่มนุนชัยบอกว่าตลาด SET ดูเป็นแบบซึมซึมกลุ่มแบงก์พลังงานจะเป็นไง ก็อย่างที่เห็นว่าแบงก์เนี่ยวันนี้เขามาสองวันแล้ว
คือ
คือ
เมื่อเช้าเนี่ยขายหมูกันเต็มเลย
อ่ะ
นะเมื่อเช้าลงใช่หมดรอบปรากฏว่า
ก็คิดว่าหมดรอบแล้ว
มีใครไม่รู้เนี่ยไปงัดกินขึ้นมาเนี่ย นะครับเนี่ย เคแบงก์อย่างเงี้ยนะครับเมื่อเช้าลงไปเท่าไหร่เนี่ยเมื่อเช้าเนี่ย ดู ลงไปร้อยห้าสามบาทห้าสิบ
แต่ อือฮึ
อื
แต่ K-Bank เขาก็มีประเด็นส่วนตัวพี่โจเพราะว่าเปิดสมุดบัญชีใช่ป่ะครับพอเกาก็ถือหุ้นเพิ่มขึ้นมา
ม อืม เออ
นะอันนี้ K-Bank ส่วนตัวก็ราคาก็เลยน่าจะวิ่ง
แล้ว แล้วอย่าลืมนะว่าคุณคุณคุณขัตติยาอินทรวิชัยเนี่ยบอสใหญ่ของ K-Bank เนี่ย
ครับ
เขาเคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วนะว่า หากเรื่องของเกณฑ์ซื้อหุ้นคืนเนี่ยมันผ่านไปทะลุปุโป่งมีผลบังคับใช้เขาบอกว่าเขาสนใจนะ
อืม
เอ
อืม
ออาจจะมีการซื้อหุ้นคืนก็ได้ถ้าเกิดเขามองว่าแหม หุ้นอย่าง K-Bank มันเทกันอยู่ประมาณร้อยห้าสิบกว่าๆนี่มัน ดูถูกกันชัดๆ
อ่ะ
อืม
อ่าซื้อหุ้นคืนซะเลยเออ
อืม
ก็เป็นไปได้
เอา <laughs> อ่ะนะครับเอ่อ ลองดูแล้วกันกลุ่มแบงค์นะพรุ่งนี้เดี๋ยวรอจับตามมันก็มีประเด็นอยู่พรุ่งนี้อาจจะลงก็ได้นะ
เออ
วันนี้แบบหลอกว่าอ่ะจะจะขึ้นจะขึ้นแล้วพรุ่งนี้ก็เทขายกัน
เออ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 เป็นไปได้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 
นะครับ เออนะฮะพี่โจบอกว่าเก็บเดลต้าแนวต้านประมาณเท่าไหร่ครับอื
เออ
ม
จริงๆเนี่ยเดลต้าเนี่ยนะ แหม
แนวต้านแถวนี้ไหม
เหมือนว่าชนแล้วนะ
ใช่ไหม
ถ้าดูแนวต้านแรกชนละแปด
อืม
อาจจะแปดสิบเจ็ดบาทห้าสิบถ้าจะให้เห็นอยู่นะครับผมตอนนี้แปดสิบหกบาทเจ็ดห้าก็เหลือแกลบให้นิดนึงนะครับผมแต่ถ้าจะดูว่าจะไปปิดแกลบข้างบนเลยอะแถวร้อยผมว่ายังถ้าดูนะ
อืม
ฮะ
คือเดลต้าเนี่ยกำไรเขาเท่าไหร่ห้าพันห้าร้อยล้าน in line ใช่ไหมก็
อืมอืม
นะฮะ
เป็นไปตามที่นักวิเคราะห์คาด แล้วก็แต่แต่ที่เขามองคือมุมมองต่อไปเขา เห็นหลายๆโบรกก็ยังมองเชิงบวกกับกับเดลต้าอยู่นะ
ครับ
ใช่ป่ะ นะ เออแต่แต่ราคามันก็แพงเกินไปนะนี่
ครับ
นี่ไปไปมามากลับมาเล่นกัน พี อี เท่าไหร่แล้วเนี่ย ห้าสิบสามเท่า
อ
เอื อ
ม
จะไปไหนเนี่ย ไปดาวอังคารอีกแล้ว
เออนะครับ
ก็ก็ต้องระวังแล้วกันนะครับก็เดลต้าเล่นสั้นได้
อื
นะครับเล่นล่อไปดีกว่าอืม
ม อ่ะลองพิจารณาดูนะครับเอ่อมีหลายท่านพี่สมพรทักทายมาบอกช่วงนี้รู้สึกตลาดไม่แน่นอนเชื่อว่านักลงทุนหลายท่านก็ไม่คงไม่กล้าเสี่ยงใช่คุณ ริออนริโอเนียนะครับบอกว่ากนง.อาจจะเก็บกระสุนไว้กรณีจำเป็นกว่านี้อ๋อ
อืม
เออก็แล้วแต่มุมมองนะ
ใช่ก็ก็อย่างที่ผมบอกไงอืมเขาอาจจะ
ไอ้คำว่าจำเป็นกว่านี้คืออะไรในเมื่อทุกวันนี้มันคือสงครามการค้าแล้วนะ
คือคืออย่างนี้อัตราดอกเบี้ยนโยบายตอนนี้มันอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับหากครั้งนี้ปรับลงมาเนี่ยเหลือประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ และมีการประเมินว่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยอาจจะมีการปรับลงอีกประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ใช่ไหมทีนี้ปีนี้เขาประเมินไว้ว่ามันปรับสามครั้งครั้งแรกเนี่ยคือปรับไปแล้ว
อืม อ่าครับ
ใช่ไหม ปรับไปแล้วนะครับเมื่อวันที่เท่าไหร่หกกุมภาพันธ์แปดกุมภาพันธ์อะไรเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วต้นต้นกุมภาพันธ์นี่แหละ
ศูนย์จุดสองห้า ปรับไปแล้ว อือฮึ
อ่า ครั้งที่สองเขาอาจจะมองว่ามันเร็วไปหน่อยไงใช่ไหม
อืมเพราะว่าเพิ่งปรับไปอย่างนี้เหรอ
ใช่เพิ่งปรับไปนะครับก็รอดูแบบเอออาจจะรอดูแบบ
อือฮึ
อะไรนะการเจรจาระหว่างไทยกับสหรัฐก่อนเป็นยังไงใช่
จะได้เจรจา
อืม
ไหม
เมื่อไหร่
เออไม่รู้เหมือนกัน
นี่เขาจะเอาเรื่องอาจารย์จรเข้าสภาคองเกรสแล้วเนี่ย
เออ
จะเจรจาเมื่อไหร่
ปวดหัวมากเลย
นี่
อะไรก็ไม่รู้
นี่เขาจะเล่นไทยเรื่องไปดำเนินคดีกับพลเมืองสหรัฐแล้วนะ
เออเออ เออเออเออ
อืม
เออนี่คือเงื่อนตายของเรานะ
เออ
ตอนเนี้ย
เออ
คือเรื่องอื่นเนี่ยผมว่าเป็นประเด็นรองแล้วตอนเนี้ยกลายเป็นว่า
อืมอืม
ถ้ามันมีจุดไหนที่เขาเล่นได้เนี่ยเขาเล่นหมด
ใช่
นะครับมันก็เลยทำให้
ใช่ใช่ ก็เดี๋ยวคงต้องดูอะนะครับอย่างอย่างเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวคงต้องมาดูอีกทีทีอืม
ครับ แต่อย่างที่บอกว่า จริงๆเนี่ย สหรัฐเองก็ดูว่าท่าทีเขาก็เริ่มแบบผ่อนลงเพราะว่าดูเหมือนบางอย่างเขาก็เพลี่ยงพล้ำ
อืมอืม
จีนเองประกาศชัดเจนว่าฉันเซโน
อืม
อืม
ไม่คุยละ
ไม่คุยละ
นี่ที่ที่ไปไปมามาทางนู้นเขาคุยอยู่ฝ่ายเดียวนะ
นะครับ ก็ใช่ไง
แต่
โทรคุยกับเสียสีบอกไม่ได้คุยนี่
ก็ใช่ไง
เราพร้อมเจรจากับทางการจีนแล้วบอกเอ้า
อ่ะ
ทางนี้บอกไม่
คุยเลยไม่ได้ยังไม่คุย
ไม่ ไม่คุย
อืม
ไม่ได้พร้อมเจรจา
อ่าฮะ
อืม
ฉันกำลังหาตลาดของฉันใหม่อยู่
ครับ
เออเอา
อืมเอาเอา อ่ะนะครับหลายท่านยังส่งข้อความมาทักทายนะฮะเดี๋ยวไปดูนิดนึงล่าสุด SET Index เป็นอย่างไรใกล้ปิดตลาดแล้วนะฮะก็เดี๋ยวจะเข้า
เออ นี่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 
ช่วงเอ ที ซี เนาะ โอ้แบงค์แบงค์ลงแล้วพี่โจ
ก็ก็อาจจะขายทำกำไรหน่อย
ปาด
นะครับเพราะว่าเพราะว่า
นี่เขามาหลอกหรือเปล่าเนี่ย
คือคือไม่ไงอย่างที่ผมบอกอะคือตอนนี้มันสวิงมากเลย
อ่าเก็งกำไรนะเก็ง
อือฮึ
ใช่ใช่ใช่คือคือมันสวิง
กำไรกัน แต่วันเนี้ยวันเนี้ยเออแปลกเหมือนกันว่าวันเนี้ยโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์มาเฉย
แต่เออ แต่มีมี โรงพยาบาลเออมีกลุ่มโรงพยาบาลมา
นะฮะ มาบวกบวกไป หกเปอร์เซ็นต์ เลยวันนี้บำรุงราษฎร์
อือฮึ
เอองบงบถ้าจะดีนะ
ไม่ใช่นี่เขาแจ้งไปแล้ว
ว่า
กำไรมันต่ำกว่าคาดไม่ใช่เหรอเพราะว่ากลุ่ม
ออกแล้วเหรอ
ออกแล้ว
งบออกแล้วใช่ไหม
ใช่
แล้วทำไมบวกล่ะ
บีเอชเนี่ย ก็วันวันนั้นลงไปแล้วอ่ะเดี๋ยวดูกราฟอ่ะดูกราฟบำรุงราษฎร์หน่อยมา บี เอช เห็นไหมล่ะเนี่ยแท่งแดงๆนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะแจ้งไปเมื่อวันศุกร์อ่ะ
นี่ไง เนี่ยแล้วก็ขึ้นมาเนี่ย
อ่า
อ๋อแล้วงบ
ตกใจไง
โอ้ก็แปลกดี
เออ เออแล้วคงมีแรงซื้อกลับ
ออกยัง <laughs> ออกหรือยัง
ออกแล้วออกแล้ว
ออกแล้วเขาออกแล้วเออกำไรเท่าไหร่ถ้าผมจำไม่ได้แล้วร้อยแปดเท่าไหร่อะ
ออกแล้วใช่ไหม เออ บี ดี เอสก็ขึ้นนะวันนี้บี ดี เอสก็มา
กำไรเท่าไหร่พัน
เออเอออะไรเนี่ย
พันเจ็ดร้อย
เออเออมันมัน
เจ็ดร้อยสามสิบกว่าล้าน
มันต่ำกว่าคาดมันลดลงเล็กน้อยประมาณเนี้ยใช่ไหม
อ่า
อืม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 
อืมแล้วต่ำกว่าคาดนะครับก็เป็นแท่งแดงๆยาวๆเลยนะครับแต่
ครับ
บี เอช ก็ไม่ควรจะลงมาเล่นที่บริเวณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทหรอก
ครับ
อืม
นะเออ นะครับ
อ่ะ
อืม
ลองดูนะฮะอ่ะสำหรับตัวของ
เออเขาเป็นเป้า ที เอส จี เอ็กซ์ ด้วย เออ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 
อ๋อ อ๋อ เป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้
เออวายุพักเก็บหรือเปล่าเนี่ย
เออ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 
เออ
เออทำไปเล่นไปนะฮะอ่ะเอ่อยังมีหลายท่านส่งข้อความมาทักทายนะครับแล้วก็เอ่อส่งข้อความมาพูดคุยบอกว่าตอนนี้หลายพื้นที่ฝนตกหนักเลย
เออตรงนี่นี่นี่เราได้ยินเสียงฟ้าร้องด้วยนะ
ไม่ไม่ไม่ผมไม่ได้ยินผมได้ยินเสียงน้ำไหลอยู่
ตอนแรกผมนึกว่าเสียงอะไร
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเงียบอ่ะพี่โจได้ยินไหม
กำลังมอง เสียงน้
เออได้ยินน้ำได้อะ
<laughs> เออ
ไม่ไม่แต่แต่เมื่อกี้ได้ยินเสียงฟ้าร้องนะ
เข้าไหมไม่เข้านะแต่ฟ้าร้องยี่ฟ้าร้องได้ยินอยู่
แต่ฟ้าร้องฟ้าร้องได้ยิน
ช่วงนี้ เอ่อพี่โจพี่ยศระวังนะ
ำครับ
สาบานบ่อย อย่าไปเดินกลางแจ้ง
<laughs> สาบานเรื่องอะไรก่อนนะ
เฮ้ยแต่แต่ผมเนี่ยเป็นคนที่กลัวกลัวเสียงฟ้าร้องมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
<laughs> อ๋อครับ
<laughs> ช่วงนี้ใครสาบานบอกขอให้พา พาอะไรนะฟ้าผ่าตายเนี่ย
อืม
ระวังนะเออช่วงนี้พายุฤดูร้อนมาด้วยนะครับอ่ะน่าจะได้ข้อมูลกันครบถ้วนนะฮะสำหรับแฟนรายการแก๊งสี่โมงเย็นไงขอบคุณทุกข้อความที่ส่งเข้ามา เอ่อเดี๋ยววัน พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
อืม
ใช่ไหม
เออ
พรุ่งนี้ใช่
พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
เออใช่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 
อีกจันทร์อีกวันหนึ่ง
แล้วเดี๋ยววัน
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็วันพฤหัส
พฤหัสหยุด
พระหยุด
วันหยุดวันที่หนึ่งหยุด
ส่วนวันศุกร์เดี๋ยวพี่โจ้พี่ออสไม่อยู่
ไม่อยู่
ใช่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 
นะครับไปทัศนศึกษาเอ่อหนึ่งวัน
เราเราจะไปด
ไปู ดูอะไรครับ
Entertainment Complex
อ๋อ
อาไปดู
อ๋อ่
Entertainment Complex
สักกี่บาท
ที่ ที่มาเลเซียกับสิงคโปร์
สักกี่บาท
โอ้
อ่าอะไรนะ
ไปดูไปดู
<laughs> ไปดูสักกี่บาท
ไปดูไปดูไป
ไปดู
เอาไปดู
ดูไปดู
ไปดู
เฉยๆนะ
ไปดูไปดู
อย่าอย่าให้มีสายรายงานนะว่าคุณแอบไปหยอดตู้เตอร์อะไรเนี่ยเอ
ไปดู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 อ่า
อนะครับแล้วเดี๋ยววันศุกร์เนี่ยมาเจอกับทีมอีกทีมหนึ่ง
อ่า
อ่าอ่า
เออเป็นทีมเด็กนะฮะเดี๋ยวจะ
ครับ
อ่า
มาเจอกัน
อ่าอ่า
อ่ะหมดเวลาแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้หนึ่งวันนะฮะวันนี้เราสามคนลาแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ กระบอกเสียงอิสระแห่งตลาดทุน